วันนี้เราก็จะมาย้ายข้อมูลนะครับ เพราะว่าน้องอยากได้ข้อความใน ไลน์ นะครับ จากเครื่องเก่ามาสู่เครื่องใหม่นะครับ แล้วก็ทำไม่เป็นขอบคุณมือถือนะครับ คุณนุกนะครับ กรรมการผู้จัดการจัดให้กับน้องอะไรนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีย้ายข้อมูลจาก ไลน์ นะครับ เครื่องเก่ามาเครื่องใหม่ให้ไม่หายทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของเครื่องเก่ากันนะครับ เปิดไปที่ ไลน์ นะครับ พอเราเข้า ไลน์ เสร็จปุ๊บ เข้าการที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้ามาดูนี่เลยนะครับ บัญชีนะครับ ตรวจสอบเบอร์โทรว่าตรงไหมนะครับ จะต้องใช้เบอร์โทรนะครับ อีเมล ลงแล้วหรือยังนะครับ ว่าเราคลิกเข้าไปดูนะครับ ถ้าลงแล้วแบบนี้นะครับ ถ้ายังไม่ลงก็ให้การการสมัครอีเมลและยืนยันตัวตนในอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เชื่อมต่อ Facebook ก็ได้นะครับ เวลาเราเข้าก็สามารถ เชื่อมต่อได้เลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูว่าวิธีการให้ข้อความไม่หายนะครับยังไง เมื่อเราตรวจเช็คทั้งสามอย่างนี้แล้วนะครับ ว่าโอเคตรงหมดทุกอย่างนะครับ เราก็ กลับเข้ามาอยู่ที่ข้อความแชทนะครับ พอมาถึงข้อความแชทนะครับ เราก็จะเห็นคำว่า สำรองและเรียกการใช้ข้อมูลนะครับ จะเห็นว่า Gmail ยังไม่กำหนดนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ผมสมัครเข้ามาใหม่นะครับ ให้เราทำการกดนะครับ หนึ่งครั้ง เนี่ยจะเป็นตัวเก่านะครับ เราก็ทำการเพิ่มบัญชีนะครับ ตกลงเข้าไป ใช้บัญชีที่เราสมัครอีเมลของเรานะครับ ถ้าเกิดใช้ของคนอื่นเราก็จะไม่ได้นะครับ ผมก็จะกรอกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดตรงนี้ไปนะครับ เมื่อเรา เข้าเสร็จนะครับ อีเมลเสร็จปุ๊บ เราก็กดโอเคใช้ได้เลย นะครับ ก็กดยอมรับไปเรื่อยๆนะครับ ปุ๊บ ก็จะเข้าสู่บริการของ Google โอเค บันทึกนะครับ เสร็จปุ๊บเครื่องจะทำการสำรองข้อมูลนะครับ อนุญาตนะครับ เราต้องกดอนุญาตทุกครั้งนะครับ ถ้าไม่อนุญาตปุ๊บ ไลน์จะไม่สำรองข้อมูลเข้าไปใน Gmail นะครับ นี่ มาชิวกันแล้ว แล้วกดอีกรอบนึง นะครับ คราวนี้การสำรองข้อมูลก็จะขึ้นมาทันที โดยปกตินะครับ ถ้าเราย้ายใน Facebook เนี่ย ตัวของกลุ่มของเพื่อนจะเข้ามาหมดนะครับ แต่ข้อความที่เคยคุยกันจะไม่เข้ามานะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือจะเข้ามาหมดทุกอันนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ข้อความสักอันหนึ่ง นะครับ ที่เราดูตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัว ข้อความต่างๆนะครับ ที่ขึ้นมานะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ที่เจ้านาย ส่งเข้ามาในห้อง นะครับ นี่ก็จะมีข้อความ พวกนี้เข้ามานะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเราย้ายเครื่องจะตามมาไหมนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวของเครื่องใหม่นะครับ เครื่องใหม่เราก็จะ ต้องนะครับ อย่างแรกก็คือใส่ซิมนะครับ เป็นเบอร์ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ ถ้าเราจะลงทะเบียนผ่านซิมนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีซิมก็สามารถลงทะเบียนผ่าน Facebook ได้นะครับ นั้นนะการเข้าสู่ระบบ นะครับ ก็จะมีด้วยหมายเลขโทรศัพท์หรือ Facebook นะครับ เราก็เข้าด้วยหมายเลขโทรศัพท์ นะครับ กดอนุญาตนะครับ จากนั้นก็ใส่เบอร์ จากนั้นจะมีข้อความส่ง เอส เอ็ม เอส ไปให้นะครับ เราก็กดเลย ก็รอรหัสที่เข้ากับซิมนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องก็จะถามว่านี่ใช่เบอร์ของฉันไหมนะครับ ตัวนี้มันจะกรอกให้อัตโนมัตินะครับ ในโทรศัพท์ไปแล้วแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ที่เราจะต้องการใส่เข้าไปใน ไลน์ นะครับ สำหรับรหัสผ่านนะครับ เราก็จะใส่ตรงนี้นะครับ ในเครื่องเก่า นี่เรากดเข้าไปแล้วก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไม่ต้องยุ่งกับมัน เดี๋ยวเรากลับมาสู่เครื่องตัวที่ต้องใส่นะครับ ผมก็จะใส่รหัสที่ผมใส่ไว้นะครับ ผมใส่เสร็จปุ๊บผมก็กดนะครับ มันก็จะเด้ง เห็นไหมครับ เรียกข้อมูลคืนนะครับ แล้วก็เรียกข้อมูลคืนได้นะครับ ปึ๊บ จากอีเมลนะครับ เราก็ใส่อีเมลที่เราสำรองไว้ก่อนหน้านี้นะครับ กดยากนิดหนึ่งนะครับ อนุญาตนะครับ นี่บัญชีตัวนี้เลยนะครับ ที่เราใส่เราก็กดตกลงบัญชีที่ลงไว้นะครับ แล้วก็เรียกประวัติการแชทนะครับ มันก็จะเรียกตัวอีเมลที่เราลงไปให้นะครับ ปุ๊บ เรียกคือแล้ว ตกลงเรียบร้อยนะครับ เพิ่มเพิ่มอัตโนมัติอะไรก็เข้าไปนะครับ ทำต่อ ปั๊บ ก็ซิงค์ข้อมูลบัญชี ลองดูนะครับว่ายังอยู่ไหม เห็นไหมครับ ข้อมูลกลุ่มข้อความทุกอย่างก็ยังมีอยู่นะครับ เราไปดูข้อความว่าอันเก่าอยู่ไหมนะครับ นี่ครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ข้อความเก่าๆเลื่อนไปตั้งแต่เมื่อวานก็มี
ก็เสร็จไปแล้วนะครับ การย้ายข้อมูลจากไลน์เครื่องเก่ามาหาเครื่องใหม่ แบบข้อความก็ยังอยู่กลุ่มก็ยังอยู่ครบหมดนะครับสำหรับตัวที่ผมเคยทำนะครับ Android นะครับ หา Android เนี่ยได้นะครับ ของ Apple หา Apple โดยผ่าน iCloud ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ Android เข้ามาหา Apple ระบบ iOS ก็คือจะได้แต่ตัวของห้องกลุ่มนะครับ ข้อความจะไม่มา ผมลองใช้โปรแกรมที่เสีย หกร้อย บาทก็ได้ข้อความกลับมาแต่ว่ากลุ่มก็หายนะครับ ก็ไม่เสถียรเท่าไหร่ ดังนั้นใครจะย้ายก็คิดดูดีก่อนย้ายนะครับ สงสัยตัวไหนก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ